สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีไมค์สายอยู่สองยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวจะมา รีวิวให้ทุกท่านได้ฟังเสียงกันนะครับ ตัวแรกเป็น ลีลาคาร์ด เอส เอ็ม สามร้อย นะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะไมค์สายตัวนี้นะครับ มีกล่องให้แบบนี้นะ อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้เขียนว่า เอ็กซ์ สิบ นะครับ โลโก้แดงนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาท ไมค์ที่ผมบันทึกอยู่ก่อนที่จะร้องนี้นะครับก็คือ แม็กกี้นะครับ Mackie อี เอ็ม เก้าหนึ่ง สี่ นะครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ โอเคไม่พูดมากเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับ ชื่นชอบเสียงในแนวไหนลองฟังดูครับ
พี่จอดแพคอยแม่สาวน้อยในตาสีโศก ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลก โชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพรำพรำ หนาวไอน้ำจากเหนือไหลบ่า แอบอิงศพผักตบเจ้าว่าเสียงขลุ่ยพลิ้วมาจากลำน้ำยม สวรรค์คงสาบ บาปคงซ้ำเพราะกรรมของพี่ พี่คอยน้องจนถึงตีสี่ ไม่เห็นมีสาวในตาคม ฝนตกจนซา เจ้าไม่มาช้ำเหลือจะคม น้ำตาข้าหลั่งลงวังน้ำยม หนาวฝนหนาวลมใต้ร่มท้องกว้าง ชะเง้อเกอ ชะเง้อคอย ชะมอยมอง โอ้ น้อง คิดถึงพี่บางหรือเปล่า โอ้ละเนอ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรักเรา กลับไปให้เขา นินทา หลวงพ่อช่วยที เถิดพ่อสีพุทธชินราช ช่วยดลใจเป็นใหญ่สวัสด ส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญตา หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า อยากกูร้องให้ก้องโลกา ให้เขารู้ว่า แก้วตา หลอกลวง หลวงพ่อช่วยทีเถิดพ่อสีพุทธชินราชช่วยดลใจเป็นใหญ่สวัสด ส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญตา หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า อยากกูร้องให้ก้องโลกา ให้เขารู้ว่า แก้วตา หลอกลวงแก้วตา หลอกลวง